สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya เมื่อจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภแล้วก็ในเรื่องของดวงทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับ ตัวคุณเองได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะครับเป็นไพ่ Six of Pentacles Ten of Cups เป็นไพ่ Nine of Wands เป็นไพ่ Strength แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords เป็นไพ่ Five of Pentacles Three of Cups Seven of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ เจ็ดดาบอิทธิพลใต้สำรับเป็น Queen ถือดาบไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโดยภาพรวมเนาะของชาวกุมลัคนากุมนะครับดวงของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการงานนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วว่องไวอย่างพุ่งทะยานเลยทีเดียวนะครับแต่เราอาจจะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเผชิญหน้ากับความจริงมากๆหน่อยนะครับมันอาจจะต้องใช้แผนการใช้กลยุทธ์กับการที่เราอาจจะต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนิดนึงเพราะว่าบางทีอ่ะเราทำอะไรโดยที่เราแบบปราศจากการมีแผนการการคิดการตัดสินใจเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบเหมือนกับยากลำบากหรือเราอาจจะไม่เป็นไปตามแผนการอะไรแบบนี้เป็นต้นคำว่าแผนการไม่ได้แปลว่าเราจะต้องซิกแซกขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องมีชั้นเชิงนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าใช้ชั้นเชิงแบบเยอะเกินไปนะครับอันนั้นมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาทีหลังเพราะว่ามีราชินีถือดาบมาด้วยนะดังนั้นใครที่แบบใช้ชั้นเชิงอะไรมากเกินไปเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะอาจจะมีคนจับตาเพ่งเล็งโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับที่อาจจะตับจับตาเพศ จับตาเพ่งเล็งกับตัวคุณมากขึ้นนะถ้าเราใช้กลยุทธ์มากเกินไปอันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคและยังมีคิงถือดาบด้วยนะครับทั้งเพศหญิงเพศชายเลยอาจจะยังคงต้องพยายามค่อยๆจัดการแก้ไขปัญหาไปทีละเล็กทีละน้อยยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองยังจะมีความหวังใหม่มีการเริ่มต้นอะไรที่แบบอาจจะโอเคขึ้นนะครับพัฒนาเติบโตมีความสุขความสมหวังได้มีแนวโน้มของความสุขที่อาจจะทำให้ตัวเรานั้นมีความแฮปปี้ได้ก่อร่างสร้างตัวกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอะไรที่มันเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีได้นะครับเพราะเรามีโอกาสของการเจริญเติบโตการพัฒนาแต่เราต้องเข้มแข็งเราต้องแข็งแกร่งเราต้องรู้จักปรับต้องมีกลยุทธ์ต้องมีการตั้งรับกับทิศทางที่ดีแล้วเราจะประสบความสำเร็จกับในเรื่องของเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างที่ คุณได้มีแพลนไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับได้ Six of Pentacles Six of Pentacles เนี่ยจริงๆแล้วอะนะครับมันมีวิธีแก้เคล็ดนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าอยากสมหวังนะครับอยากจะดีอยากจะได้อยากจะมีให้ตัวคุณเองเนี่ยพยายามทำบุญนะครับจริงๆไพ่ Rider Waite เนี่ยจะเห็นชัดแต่ว่าไพ่ใบนี้จะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้นะครับมันคือไพ่ของการที่เป็นเศรษฐีเนี่ยให้เงินนะครับกับผู้ที่ยากไร้นั่นแปลว่าตัวคุณเองอ่ะทำบุญทำทานกับคนที่ที่ยากไร้น่ะแล้วคุณจะได้โอกาสคุณจะได้สิ่งดีๆคุณจะได้รับความเมตตาการส่งเสริมการสนับสนุนอันนี้เป็นทริคให้นะครับสำหรับชาวกุมภ์เนาะพยายามทำบุญมากๆนิดหนึ่งในช่วงเดือนเนี้ยอาจจะได้รับอานิสงส์ในทิศทางที่ดีทำให้เราอะมีความสุขกายสบายใจนะครับมีความรู้สึกที่มีความแบบสมหวังความแฮปปี้มากกว่าเดิมสิบถ้วยมาเลยนะแปลว่าความหวังสิ่งต่างๆนะครับเราจะมีความสุขเราจะมีความสมหวังเราจะมีความแบบแฮปปี้มากๆเลยกับในเรื่องของความรู้สึกถ้าเราทำบุญทำทานมากขึ้นนะครับหรือพยายามที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่าทำอะไรให้มันเป็นแบบการให้อ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทำทานแล้วเป็นการให้ในเรื่องของรูปแบบอื่นก็ได้แล้วเราจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมีความสุขความสมหวังมาถึงในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของตัวตนนะครับแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จราบรื่นกว่าที่เป็นแน่นอนนะครับถ้าอะไรติดติดขัดขัดเนี่ยพยายามนะครับคำว่าทำบุญไม่ได้แปลว่าทำบุญแล้วคุณจะได้รับอานิสงส์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนหลับหูหลับตาทำนะครับแบบทำให้มากที่สุดนะก็ดีแต่อย่าทำและคาดหวังเกินไปนะครับแค่เหมือนกับว่าเราทำโอเคเราแค่หวังว่าโอเคมันคงจะมีอะไรที่ดีตอบแทนกลับมาจบคิดแค่นั้นแต่ถ้าคิดว่าแบบทำแบบนี้แล้วจะได้อะไรทำแบบนั้นแล้วจะได้อะไรโอ้มันอันนี้มันเป็นการแบบหวังหวังบุญล่วงหน้ามันเป็นอะไรที่แบบว่าน้อยนะครับที่บุญจะตอบรับกับสิ่งที่เราคิดอย่างนั้นได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ บ่อบุญเนี่ย มันมันมันแห้งมันเหือดแล้วเราเติมไปเนี่ยบางทีมันไม่เต็ม นะครับผมขอยกตัวอย่างนิดนึงตอนผมอ่ะ ก่อนที่จะเข้ามาวงการโหราศาสตร์นะครับผมก็เป็นคนที่แบบทำอะไรไม่ค่อยรุ่งเรืองทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับชีวิตตกต่ำ ก็เลยไปให้บุญให้ทานให้อะไรแบบเนี้ยอาหารสัตว์อาหาร อะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตอนแรกเนี่ยให้ยังไงก็ไม่ได้ผลนะครับให้ยังไงก็ไม่ได้แบบจะดีขึ้นมาเท่าไหร่เลยดีก็ดีแบบเล็กๆน้อยๆแต่ผมก็ให้ตลอดเลยเพราะให้แล้วอย่างน้อยเราได้คือความรู้สึกสบายใจนะครับแล้วก็รู้สึกอิ่มบุญ มันคือสิ่งที่เราจะได้รับในเบื้องต้นเลยนะครับแล้วก็ความหวัง พอผมทำไปประมาณปีสองปีสามปีอะถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับทีนี้แหละโอ้โหพอเราเปลี่ยนชีวิตปุ๊บทุกอย่างพอทำนิดทำหน่อยเริ่มได้แบบโอ้โหเยอะมากขึ้นเพราะบ่อบุญมันเต็มขึ้นอะเพราะเราทำมาเยอะแล้วอะในขณะที่เราเราไม่มีเรายังทำอะเราทำจนบ่อมันบุญมันเต็มขึ้นมาเต็มขึ้นมาเพราะเราคือเราทำเราไม่ได้แบบหวังจะได้บุญแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวแต่เราก็หวังเพื่อที่เขาจะได้รับอานิสงส์จากเราด้วยนะครับมันเป็นความปรารถนาที่ดีมันก็จะได้รับผลบุญที่ดีขึ้นเป็นทวีคูณเป็นเท่าเลยแบบนั้นเป็นต้นนะครับถ้าเขาอนุโมทนาสาบุญอ่าเหมือนอนุโมทนาบุญกับเรามากขึ้นเราก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี เติมเต็มมากขึ้นที่สุดนะครับอยากจะบอกว่าถ้าบ่อบุญเราเต็มน่ะเติมนิดเติมหน่อยมันก็ล้นมันก็เต็มนะครับมันก็จะได้รับผลบุญที่ดีอันนี้คือบอกไว้สำหรับทริคการทำบุญแล้วก็อย่าเลือกที่จะปฏิบัตินะครับทำทุกอย่างนะครับให้ศีลให้ทานนะครับให้คนยากไร้ให้โรงพยาบาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเลือกให้แต่แบบเช่นแบบจะไหว้แต่พระสงฆ์ก็ให้แต่พระสงฆ์อย่างเดียวก็ไม่พอนะครับเราต้องกระจายบุญเนาะอะไรแบบนี้เป็นต้นที่เรามาดูกันต่อนะครับอะไรที่มันเป็นรู้สึกว่ามันมีปัญหามันมีความรู้สึกในเรื่องของการงานที่อาจจะดูติดติดขัดขัดดูไม่ค่อย smooth ดูไม่ค่อยลงตัวอาจจะเป็นปัญหากับเรื่องของเจ้านายนะครับหรือเรื่องของอะไรที่มันเป็นปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้คุณอาจจะต้องค่อยๆแก้ไขนิดนึงนะแล้วก็อย่าอย่าพยายามที่จะแบบใช้ในเรื่องของรูปแบบการแบบมีกลยุทธ์ชั้นเชิงจนเกินไปคุณมีได้แต่คุณต้องเอาแต่พอเหมาะเนาะเพราะว่าอะไรครับมีเนี่ย ทั้งเพศหญิงทั้งเพศชายเนี่ยจับดาบอยู่เนี่ยนะครับเหมือนเขากำลังจะจับตาเพ่งเล็งกับตัวเราเนี่ยหรือเขาอาจจะกำลังคาดโทษกับเราก็ได้นะครับอันนี้เราอาจจะถูกเล่นงานหรือเปล่าจากในเรื่องการงานถูกกดดันนะครับหรือว่าอะไรแบบนี้บางคนก็ถูกทำยอดอะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบ เหนื่อยอะท้อหรือว่าอาจจะเป็นวิตกกังวลกับเรื่องการงานก้าวไม้เนี่ยตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเราอาจจะถูกกดดันถูกเพ่งเล็งเกินไปแบบนี้เป็นต้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องพยายามปล่อยวางนะครับแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งไพ่ใบนี้คือไพ่ Strength Strength เป็นไพ่ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับแล้วเราต้องแข็งแกร่งไม่พอเราต้องแข็งแกร่งโดยการใช้สติปัญญา Infinity ตรงคาถาเนี่ยนะครับเนี่ย มันมีปริศนาที่ที่เปรียบด้วยนะครับหมายถึงความเป็นนิรันดร์ความเป็นนิรันดร์แปลว่าอะไรแปลว่าเรามีสติปัญญากับการรู้ตื่นกับการเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถผ่านปัญหาที่มันเลวร้ายผ่านปัญหาที่มันอาจจะดูยิ่งใหญ่นะครับหรือเราอาจจะต้องได้แบกภาระอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เหนื่อยสิ่งที่หนักต้องใช้ skill อะเอาง่ายๆเราต้องใช้ skill เราต้องใช้ความชำนาญเราต้องควบคุมเราต้องจัดการเราต้องบริหารแบบนี้เป็นต้น แต่สิ่งที่คุณทำอะนะครับบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งทะยานเลยนะไพ่แปดไม้มา พอคุณทำถูกคุณทำได้คุณทำดี นะครับมันพุ่งทะยานเลยนะแปดไม้เนี่ยมันไปแบบชนิดที่ว่าแบบ เติบโตพัฒนาโดยแบบเร็วมากดังนั้นบอกเลยว่าอย่าย่อท้อแล้วทำบุญด้วยควบคู่ไปกับการกระทำนะครับแล้วอย่าพยายามหาเรื่องใส่ตัวตัวเองนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะมีกลยุทธ์มีชั้นเชิงเกินไปชาวกุมลัคนากุมเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวราหูใช่ไหมครับมันหมายถึงดาวแห่งการมีทริคมีชั้นเชิงเยอะนะครับถ้าเราใช้ในทางที่ดีใช้ในการที่แบบเหมือนกับว่าเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับเอาตัวรอดน่ะมันก็ยังโอเคแต่ถ้าเราใช้ในลักษณะของการที่แบบไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับหรือไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับมันเหมือนดาบสองคมอ่ะที่อาจจะมาทิ่มแทงเรากลับคืนมาก็ได้มันเหมือนมีดสองคมอ่ะ ด้านหนึ่งไม่บาดด้านหนึ่งก็บาดได้ดังนั้นเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเราเป็นผู้ที่เข้มแข็งแล้วเราก็ไม่ควรที่จะเหยียบคนที่ต่ำกว่าหรืออะไรแบบเนี้ยเป็นต้นให้เราอ่ะพยายามต่อสู้ดิ้นรนเอาเอาชนะกับอุปสรรคปัญหาแล้วทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีนะครับพุ่งทะยานไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้จากไพ่แปดไม้อาจจะเติบโตพัฒนาในสายงานของตัวคุณเองได้ดีขึ้นประจักษ์แก่คนอื่นได้ประสบความสำเร็จดีนะครับเราอาจจะต้องแบกรับภาระความรู้สึกความรับผิดชอบเยอะงานอาจจะสุมงานอาจจะ มาที่เราบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยมันพุ่งทะยานมันมีความสำเร็จมันมีอะไรที่ดีมากขึ้นดังนั้นอย่ากลัวนะครับที่เราจะต้องแบบได้รับบทหนักอ่ะถ้าเราเป็นผู้ที่เข้มแข็งอ่ะยังไงคุณก็ต้องรับบทหนักอยู่แล้วนะครับคุณต้องเป็น leader คุณต้องเป็นผู้นำคุณต้องเป็นอะไรที่สามารถที่จะเอาชนะกับปัญหาอุปสรรคงานใหญ่งานหลวงมันรอรับคุณอยู่คุณก็ต้องทำนะครับเพื่อที่เราจะได้มีศักยภาพแล้วก็มีการเติบโตการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ไป ท่องเที่ยวนะครับไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาออกสังคมค่อนข้างบ่อยมีไพ่สามถ้วยแล้วก็มีไพ่แบบนี้คือไพ่สิบถ้วยมันอาจจะมีความสุขความสมหวังคุณอาจจะไปแฮงเอาท์กับเพื่อนบ่อยขึ้นคุณอาจจะไปเที่ยวกับญาติพี่น้องครอบครัวมากขึ้นบางคนอาจจะไปลักษณะของการไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวน้ำเที่ยวทะเลหรือไปอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยเป็น high season ของภาคใต้อะไรแบบนี้เราอาจจะไปเที่ยวแม่น้ำภูเขาอะไรแบบนี้หรือเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะทะเลใช่ไหมครับประมาณนี้ก็ได้เนาะเออมันก็มีโอกาสที่จะเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งที่ดีบางคนอาจจะไปต่างประเทศก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ชูขึ้นมาว่าเป็นเกี่ยวกับต่างประเทศสักเท่าไหร่หรอกแต่ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าชาวกุมลัคนากุมมีเป็นสิบล้านคนในประเทศยังไงก็มีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวมันอาจจะเป็นใบนี้ก็ได้นะครับก็คือไพ่แปดไม้คือการท่องเที่ยวการไปแบบอะไรที่มันเป็นแบบทริปแบบกระทันหันนะอยากไปไปปุ๊บปั๊บเลยแบบนั้นเป็นต้นก็ได้เพื่อเราจะได้ผ่อนคลายความตึงเครียดความเหนื่อยล้าไปชาร์จแบตชาร์จพลังงานแล้วอย่าลืมทำบุญด้วยนะครับเราจะได้รับอานิสงส์เหล่านั้นทำไมคุณต้องทำบุญรู้ไหมครับ มันมีไพ่แบบนี้เกิดขึ้นและยังมีไพ่ Five of Pentacles ด้วยนะ Five of Pentacles เนี่ยบางทีตัวคุณนั่นแหละอาจจะมีการขาด ขาดแคลนหรืออาจจะหมุน เอ่อเขาเรียกว่าเงินขาดสภาพคล่องไปบ้างแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันยังมีไพ่ใบนี้อยู่ก็คือไพ่ Seven of Pentacles แปลว่ายังไงคุณอาจจะดูติดขัดไปช่วงจังหวะหนึ่งขาดสภาพคล่องไปช่วงจังหวะหนึ่งเงินตึงมือใน ระดับหนึ่งอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ายังมีไพ่เจ็ดเหรียญมันยังพอไปได้อยู่นะครับมันอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้แบบขาดสภาพสภาพคล่องไปโดยแบบนานน่ะปั๊บปั๊บมันก็อาจจะหมุนกลับคืนมาได้อะไรประมาณนี้ถึงบอกว่าให้เราต้องพยายามทำบุญไงเพื่อเราจะได้รับอานิสงส์ในทิศทางที่ดีเพราะบางทีแล้วอ่ะเราอาจจะแบบมีโอกาสของการขาดทุนใครทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับใครทำการธุรกิจอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอาจจะแบบสต็อกค้างขาดทุนต้องแบบกู้หนี้ยืมสินบ้างอะไรแบบนี้แต่ถ้าเรานะครับแล้วก็บริหารจัดการการใช้เงินนิดนึงบางทีเราอาจจะต้อง balance ในเรื่องของรายรับรายจ่ายนิดนึงเนาะยังไงซะคุณยังมีโอกาสที่ยังจะมีการเงินที่โอเคดีนะครับถึงแม้จะไม่ได้หวือหวาอย่างน้อยมันก็ยังพอ ประทังแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับอันนี้มันเป็นแค่ครึ่งเดือนเองเนาะเป็นแค่ครึ่งเดือนแรกนะครับบางทีครึ่งเดือนหลังอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะดังนั้นอย่าไพ่เตือนขึ้นมาว่าพยายามทำบุญทำทานเพื่อต่อยอดอานิสงส์นะครับกับในเรื่องของการเงินและอะไรที่ติดติดขัดขัดต้องรู้จักที่จะบริหารการเงินด้วยมันมีมันก็มีแต่ตอนมันไม่มีนะบอกเลยนะครับว่ามืดแปดด้านไปยืมใครก็ไม่มีนะครับใครก็ไม่ให้นะอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าให้คนอื่นยืมเงินเด็ดขาดนะครับมี Seven of Swords เนี่ยในช่วงกลาง อ่าไม่ใช่ต้นเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เซ็นกู้เซ็นค้ำต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะ Seven of Swords จะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์กับตัวคุณโดยที่ไม่บริสุทธิ์ใจอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ แต่ทำบุญทำทานเรื่องอื่นนะได้แต่เรื่องของการที่แบบไปทำบุญบันเซ็นไปกู้ไปค้ำแบบเนี้ยไม่ควรหรือให้ยืมเงินแบบเนี้ยถ้าเราจะมี benefit กับเขาเนี่ยอย่าดีกว่าเนาะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ